คลิปนี้ผมก็มียาครอบจักรวาลนะครับ ใช้สำหรับกักโรคปลาแล้วก็รักษาโรคปลาได้ด้วย มาแนะนำครับ สวัสดีครับ จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปค่อนข้างนานเลยนะครับ ตั้งแต่ปลาทองสุดที่รักของผมเนี่ยอ้วงน้อยเนี่ยกลับดาวไปนะ ก็รู้สึกเศร้าๆอยู่นะ แต่ก็ อ่ะก็กำลังใจก็เริ่มกลับมาแล้ว ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ น้องๆที่ยังเหลืออยู่ก็ดูแลกันไปนะ จนกว่าจะตายจากกันไปหมด ก็พอดีผมเนี่ยว่างๆนะครับ ก็เลยไปเลื่อนๆดู ฟีดของ TikTok นะครับ ไปดู Lazada Shopee อะไรพวกนี้ผมก็ไปเจอยาตัวนี้ครับ K31 นะครับ K31 Sonacide นะ ก็ยาตัวเนี้ยมันเหมาะกับการกักโรคปลาแล้วก็รักษาโรคปลา มันจะคล้ายๆกับกลูต้านะครับ ผมก็เอ๊ะไอ sonacide มันคืออะไรนะ ผมก็ลองไปหาข้อมูลจากเว็บไทยนะ เว็บไทยเว็บนอก เว็บไทยไม่ค่อยมีนะ <laughs> ข้อมูลพวกนี้ แต่ไปเจอเว็บนอกนะครับ เขาก็จะบอกว่าไอยา sonacide ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ในเรื่องของการ sterilizing นะครับ ก็คือในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะ นี่ครับ recommended use นะครับ ก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลสัตว์ครับ คลินิก nursing home medical office อะไรพวกนี้ในเรื่องการฆ่าเชื้อโรคนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของยาตัวนี้กันนิดนึงนะ นี่นะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าจัดการเชื้อก่อโรคอย่างเฉียบพลัน มีประสิทธิภาพป้องกันรักษาโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา แล้วก็ปรสิตนะครับ ก็คือครอบคลุมแทบจะทั้งหมดเลยนะ พวกเชื้อไวรัสต่างๆเนี่ย ก็ผมก็เลยเรียกว่ายาครอบจักรวาล ก็จะคล้ายๆกับกลูต้านะ ออกฤทธิ์เฉียบพลันนะครับ แล้วก็สลายตัวภายใน สองถึงสาม วัน ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนปลอดภัยต่อสัตว์น้ำนะครับ ใช้กักโรคปลาได้ด้วย รักษาโรคปลาได้ด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ออกฤทธิ์ได้ครอบคลุมนะ โอ้โห เขาบอกว่าในการกักโรคปลาเนี่ย อัตราส่วน ห้า มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ทุก สาม วันจนครบ สอง หรือ สาม สัปดาห์นะครับ ในการกักโรคนะ ในเรื่องของการรักษาโรคเนี่ย อัตราส่วนก็อยู่ที่ ห้าถึงแปด มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ทุก สอง วันจนกว่าจะหายป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาใส่เนี่ย ก็คือใช้ syringe นะครับ หลอดฉีดยาเล็กๆนะ ดูดแล้วก็ใส่นิดเดียวอ่ะ คือไม่ต้องใส่มากเหมือนกลูต้าเลย แล้วคำนวณเอานะครับ เพราะว่าในเรื่องของการคำนวณปริมาณน้ำเป็นลิตร รวมถึงในเรื่องของการใส่ยงใส่ยาต่างๆ เทียบประหยัดไตรยางเนี่ย ผมได้ทำคลิปไว้ละเอียดแล้วนะครับ ในคลิปกำจัดปรสิตปลาสามนะครับ ก็สามารถที่จะจิ้มไปดูได้นะครับ ตรงมุมขวาบนนะครับ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับ เท่าไหร่เนี่ย เออ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็เดี๋ยวผมจะปัก ลิงก์ร้านค้าแนะนำไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปรวมถึงคอมเมนต์ปักหมุดด้วยนะ ก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ผมก็แต่ไม่รู้ล่ะ หูเบาซื้อมาก่อนนะ เห็นอะไรที่มันดูแบบ ดูเข้าท่า อ่า เห็นอะไรที่มันดูเข้าท่าเนี่ยก็ เออลองซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ดูว่า มันเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองซื้อมาใช้แล้วเนี่ยได้ผลเป็นอย่างไร ก็รบกวนมาช่วยคอมเมนต์บอกเพื่อนๆ บอกต่อกันไปมาด้วยนะ ว่ามันดีไม่ดีนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel สาระปลาสวยงาม